ปุ้ย นี่พนักงานใหม่ของเรานะ
กินอะไรอ่ะ ขอกินด้วยสิ
จะหมดแล้วอ่ะไปเอาในครัวเองนะ
เดี๋ยวงานนี้ไปทำนะ
แต่งานเนี้ยปุ้ยว่าไม่เหมาะกับหนุกนะคะ
คุณสัมผัสได้ไหมถ้าหากใครสักคนเขาไม่ชอบเรา คุณสัมผัสได้ไหม ถ้าหากใครสักคนเขาไม่ชอบเรา
ปุ้ย นี่พนักงานใหม่ของเรานะ คนหนึ่งชื่อนุก ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อนิวเยียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และฉันก็สัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบฉันเท่าไหร่ ตั้งแต่วันแรก
คนนี้อ่ะชื่อปุ้ย รุ่นเดียวกับพวกเธอสองคน ถ้ามีอะไรก็ถามเขาได้นะ
ค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวหาที่นั่งได้เลยนะ
นิวเยียเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะ
ค่ะ
ส่วนเธอ นั่งนั้นก็ได้ นิวเยียหน้าคุ้นมากเลยอ่ะ เหมือนเคยเห็นที่ไหน ถึงว่าล่ะทำไมคุ้นๆ เรียนมอเดียวกันนี่เอง
ใช่ ยังไงก็รบกวนปุ้ยสอนงานเราด้วยนะ
ได้จ้า
ฉันแน่ใจ ว่าฉันไม่ได้รู้สึกไปเองจริงๆ
ปุ้ย กินอะไรอ่ะ ขอกินด้วยสิ
จะหมดแล้วอ่ะไปเอาในครัวเองนะ
ทั้งที่ฉันพยายามเข้าหาและพยายามผูกมิตรกับเขาแล้วนะ แต่ดูเหมือนปุ้ยเขาไม่ชอบฉันจริงๆ มันมีระยะอะไรแปลกๆก็ไม่รู้
ลองชิมดูนะนิวเยียว่าอร่อยไหม ฉันชงให้เอง
อืม
เป็นไง อร่อยไหม
ดูเหมือนเขาจะเข้าได้ดีกับทุกคน ยกเว้นฉัน
ขอบคุณนะ อ้าวนุกกินกาแฟด้วยกันไหม ปุ้ยเขาทำอร่อยนะ
เออ
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ถ้าจะกินชงเองก่อนนะ พอดีฉันมีคุยงานต่อ
นิวเยีย
หืม
ฉันว่าปุ้ยเขาไม่ชอบฉันอะ
ทำไมคิดแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้สิมันรู้สึกได้อะแกไม่เคยเป็นหรอที่พอจะรู้ว่าใครรู้สึกยังไงกับเราอะ
ไม่อ่ะฉันก็ดูว่าใครคิดยังไงจากสิ่งที่เขาทำกับฉันนั่นแหละ
ก็ใช่ไงฉันก็เลยรู้สึกแปลกๆว่าปุ้ยเขาไม่ชอบฉันอะ
หรอ
ฉันคุยด้วยก็ไม่คุยวันก่อนฉันทักโบกมือให้ก็เมินไม่ตอบฉันกับปุ้ยอะฉันเสียความรู้สึกหลายรอบแล้วนะ
ฉันว่าแกเองมากกว่าที่คิดมากปุ้ยเขาน่ารักนะคุยสนุกด้วย
ไม่รู้สิฉันไม่เคยคุยกับเขาได้นานเลยอะยกเว้นเรื่องงาน
แกเองก็คิดมากปุ้ยมันจะไม่ชอบแกเรื่องอะไรไม่ได้มีปัญหากันนี่
มันมีนะที่เห็นหน้าแล้วไม่ชอบอะอารมณ์แบบไม่ถูกชะตาไง
นุก
คะ
เดี๋ยวงานนี้ไปทำนะ
หัวหน้าคะ แต่งานเนี้ยปุ้ยว่าไม่เหมาะกับหนุกนะคะ ปุ้ยทำเองดีกว่าค่ะ
เอางั้นเหรอ โอเค เออแล้วนิวเยียร์กับนุกล่ะทำงานมาจะเดือนนึงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
แล้วนุกล่ะ
แล้วฉันจะพูดไปได้ยังไง ว่าสิ่งที่เป็นปัญหากับฉัน ไม่ใช่งานแต่เป็นเพื่อนร่วมงาน
ใครติดปัญหาอะไรแจ้งพี่ได้เลยนะพี่อยากให้ทุกคนทำงานอย่างสบายใจส่วนปุ้ยเดี๋ยวไปหาพี่ที่ห้องนะพี่มีเอกสารเพิ่มเติมให้
นิวเยียเห็นไหม ปุ้ยมันดูขัดขาฉันตลอดเลยอ่ะนี่ขนาดเรื่องงานยังบอกหัวหน้าอีกว่าฉันไม่มีปัญญาทำอ่ะ
ปุ้ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะเขาแค่บอกว่างานนี้มันไม่เหมาะกับแก
ก็นั่นแหละก็คงจะด่าฉันว่าฉันไร้ความสามารถไง
แกนี่ก็แปลกจังเนาะหาว่าคนนู้นคนนี้ไม่ชอบมองโลกในแง่ร้ายจัง
แกไม่ได้โดนเหมือนฉันแกจะไปเข้าใจอะไรล่ะ
แกก็คิดมากปุ้ยเขาไม่มีอะไรหรอกแกลองคุยกับปุ้ยจริงๆหรือยัง
ก็คุยแค่เรื่องงานแหละไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ก็เห็นเขาไม่ค่อยคุยกับฉันนี่
แล้วทำไมแกต้องรอเขาเริ่มคุยก่อนล่ะทำไมแกไม่ลองเริ่มคุยเองบ้าง
ก็เขาดูไม่ชอบฉันอะใครจะไปกล้าคุย ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกฉันหรอกว่ามันอึดอัดแค่ไหน ที่ต้องมานั่งทำงานเจอกับคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเราทุกวันแบบนี้ แต่พูดไปก็เท่านั้นแหละเพื่อนฉันยังคิดว่าฉันคิดมากเลย ตอนนั้นฉันก็พยายามคิดแบบที่นิวเยียร์บอก ว่าฉันอาจจะคิดมากไปเอง บางทีการเข้าไปคุยกับเขาก่อน อาจจะไม่ได้เลวร้ายแบบที่คิดก็ได้ ปุ้ย ขอนั่งด้วยคนสิ
ได้ นั่งสิ ฉันกำลังจะไปพอดีอะ เช็คบิลด้วยค่ะ พนักงานหายไปไหนหมดนะ ฉันไปก่อนนะ
ยังกินข้าวไม่หมดเลยอ่ะ เพิ่งกินได้นิดเดียวเอง เห็นหน้าเราก็อิ่มเลยเหรอวะ นี่ไม่ชอบเราถึงขนาดไม่อยากร่วมโต๊ะเลยเหรอ ต่อไปฉันจะไม่คุยด้วยแล้ว เสียความรู้สึก ไม่ชอบฉันได้ ฉันก็ไม่ชอบเธอได้เหมือนกันแหละ ชิ
สาวๆ กลับเป็นยังไงจ๊ะ ไปด้วยกันไหม
อ๋อ สองคนนี้เขาไปอีกทางเนี่ยค่ะ ส่วนหนูจะแวะไปตลาดก่อน
พี่ก็จะไปตลาดเหมือนกัน ไปพร้อมพี่ไหมล่ะ
ได้ค่ะ รบกวนด้วยนะคะ
ส่วนนุกกับปุ้ยไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ นุกจะไปเดอะมอลล์
นี่ไง ปุ้ยก็ไปเดอะมอลล์พอดีเลยไปด้วยกันสิ
งั้นพี่กลับก่อนนะ บายนิวเยียร์
จะชวนกลับด้วยดีไหมอ่ะ แต่ถ้าเขาไม่อยากไปกับเราล่ะ
ไปทำอะไรเดอะมอลล์เหรอ
เออพอดีมีนัดดูหนังกับแฟนอะ
กลับก่อนได้นะ เราเรียกรถมาแล้วอ่ะ
โอเค ไม่คิดจะชวนเรากลับด้วยเลย สงสัยจะไม่ชอบเราจริงๆอะ
แกเห็นคนที่มาส่งนุกวันนั้นไหม
ที่ดูกุยกุยขับมอไซค์ปะเห็นและเองกับคนส่งยา
นี่ ไปว่าคนอื่นแบบนั้นได้ไงอ่ะ หลายรอบแล้วนะ ชอบนินทาคนอื่น สนุกปากเชียร์ ไปเถอะ
นุกลูกค้าที่บางปลาใช่ที่ฉันให้เธอดูแลไหม
ใช่ค่ะหัวหน้า นุกดูแลลูกค้าเจ้านี้เอง
โอเค พี่จะบอกเราว่าผลงานเราดีมากเลยนะ ลูกค้าซื้อสินค้าเราเพิ่มล็อตหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ลูกค้าเจ้านี้เขาคุยง่ายอะค่ะ
ดีแล้วที่ปุ้ยบอกให้เธอดูแลงานนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ
ปุ้ย ปุ้ยเขาทำไมนะคะ
ก็ปุ้ยเขาเป็นคนบอกให้เธอทำงานนี้เองแหละ เขาเป็นห่วงอ่ะ กลัวเธอทำงานยากไม่ได้ ไปทำงานได้แล้ว
นุก อ่ะ ขนม เอากาแฟไหมอ่ะ ชงให้
ฉันว่าจะไปชงกาแฟพอดีอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราชงมาเผื่อ อยู่นี่แหละ
ขอบใจนะ
ปุ้ยเขาชงกาแฟให้ใช่ไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าปุ้ยเขา friendly เราตกลงคุยกันแล้วใช่ไหม
คุยอะไรกันเหรอ มีอะไรหรือเปล่า
เออ เราเคยคุยกับนิวเยียคิดว่าปุ้ยไม่ชอบเรา
ฉันเนี่ยนะ
ใช่ ฉันรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่วันแรก วันที่เธอมองฉันแปลกๆอ่ะ
ปุ้ย นี่พนักงานใหม่ของเรานะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ คือเราสายตาไม่ค่อยดีอ่ะ จะมองอะไรมันต้องเพ่งดู เราไม่ได้หยิ่งนะ เราแค่สายตาสั้นอะ
แล้วตอนนั้นที่ฉันแซวเธอว่ากินด้วยได้ไหม แล้วเธอทำเหมือนไม่พอใจล่ะ
ก็ขนมเราหมดแล้วอ่ะ บอกให้ไปเอาใหม่ ไม่ใช่ไม่อยากให้กินด้วยซะหน่อย
แล้วเรื่องงาน อย่าบอกนะว่าเป็นแบบที่หัวหน้าบอกอ่ะ
อืม เราไม่อยากให้นุกได้งานยากอะลูกค้ารายนั้นเรื่องมาก เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน เจองานยากไปเดี๋ยวก็ถอดใจกันพอดี
ปุ้ยนี่แหละ ที่ไปบอกหัวหน้าว่าให้เลือกงานที่เหมาะให้เธอ
พี่บางนาคะ ส่วนลูกค้ารายเนี้ยปุ้ยว่าให้นุกทำดีไหมคะ เขาไม่เรื่องมาก คุยง่าย แล้วก็สั่งเยอะด้วยค่ะ อันก่อนเดี๋ยวปุ้ยทำเอง
อืม ก็ดีนะ งั้นไปบอกนุกเลยว่าให้รับลูกค้าเจ้านี้ด้วย
เออหัวหน้าไปบอกเองดีกว่าค่ะ ถ้าปุ้ยไปบอกเขาอะเหมือนปุ้ยจะไปสั่งงาน เดี๋ยวเขาจะไม่พอใจเอา
เอาเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ไปบอกให้ก็ได้
ค่ะ ทำไมนุกถึงคิดว่าเราไม่ชอบนุกอะ
ก็ฉันเคยขอนั่งกับเธอที่ร้านข้าวอ่ะ แต่เธอก็ลุกหนีทั้งที่เธอยังกินข้าวไม่หมดเลย
ฮัลโหล ก็กำลังไปทำเรื่องที่ธนาคารไง อ้าวเหรอ เออเออ งั้นเดี๋ยวไปให้เลย คือตอนนั้นเราต้องรีบไปรับเพื่อนที่ธนาคารอะแบบต้องไปทันทีเลย ไม่ใช่ว่าไม่อยากนั่งด้วยแบบที่คิดซะหน่อย
เอาเหรอ ฉันคิดมากเองแหละ
แล้ววันนั้นที่ไม่ได้ชวนกลับบ้านด้วยอะก็ปกติเห็นแฟนเธอมารับมาส่งนี่
จริงด้วยอ่ะ ฉันลืมคิดไปเลย ฉันมัวแต่นอยและไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่ชวนฉันกลับด้วย
โอ้ยบ้าไปแล้วแกนี่มองโลกในแง่ร้ายจริงๆเลย
ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอปกป้องฉันลับหลังตอนที่คนอื่นนินทา
ไม่ชอบอะไอ้พวกที่ชอบนินทาคนอื่นลับหลัง ทั้งๆที่นุกก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นซะหน่อย
เข้าใจแล้ว ขอบใจมากนะปุ้ย แล้วก็ขอโทษด้วยที่เข้าใจเธอผิดอ่ะ
อืม ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
เข้าใจกันแล้วเนาะทีหลังก็อย่าเข้าใจผิดกันนะจ๊ะสาว
ได้ค่ะ นุกส่งข้อมูลไปให้แล้วนะคะ ค่ะ นุกส่งข้อมูลให้ในเมลนะคะ
เฮ้ยแกพี่เขาไม่ชอบฉันแน่เลยอะ
เขาคงไม่เห็นมั้ง เขาคุยโทรศัพท์อยู่นี่
ไม่อะวันก่อนฉันเรียกก็ไม่หันฉันว่าเขาไม่ชอบฉันนั่นแหละ
หรอ
อืม อย่าคิดแบบนั้นสิ นุกเขาไม่ได้เป็นคนแบบที่คิดนะ ยังไม่รู้จักเขาดีเลยนะ ไปตัดสินเขาซะละ มองโลกในแง่ร้ายจัง
คุยอะไรกับน้องอยู่เหรอ
ไม่มีอะไรอ่ะ พอดีพักเที่ยงเลยจะถามว่าน้องเขาไปกินอะไรกัน
งั้นน้องไปกินด้วยกันไหม เดี๋ยวพี่ปุ้ยเลี้ยง
เฮ้ย <laughs>
ไปไปกินด้วยกัน มีร้านอร่อยนะ